สวัสดีครับพี่น้อง อันมื้อนี้เฮาสิมาให้อาหารปลา
เออ
เออ
<laughs> เออก็มาให้อาหารปลานั่นล่ะถูกต้องแล้ว
แม่
ปลาเริ่มใหญ่แล้วเด้พี่น้อง
ปลาเริ่มใหญ่แล้วเด้เบิ่งพู้นบ่อนตำแต้มตำแต้มตำแต้มอยู่
เออๆ ตอมแตมแล้ว
คิดว่าเขามาซีดเอาไปกินแล้วล่ะ
ไผสิกล้า
บ่อึดแล้วคันว่าความถึงความกล้า
บ่
มาอยู่ทางพี่
เออแสงบ่ได้ <laughs>
<laughs> จะแกล้งกันปานนั้น
เออ <laughs> ได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องพาเบิ่งปลาเออ
เบิ่งนี่พี่น้อง
ป๊าดมาเร็วอยู่เดะพู้นบุมบั่มบุมบั่มอยู่ในกล้องอาจจะเห็นแหน่บ่เห็นแหน่ก็ช่างมันเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าตัวจริงเห็นอยู่
ตัวจริงเห็นหลายอยู่ นี่คือ
อุ้ยปลาคอ
ผลผลิตจากปลาที่เราเลี้ยงนะครับไม่ใช่เบิ่งไกลๆเออซูมเข้าไปให้เบิ่งเออ
พูด เห็นบ่คุณพี่น้องปลาก็หลายอยู่เด้ <coughs> แต่ว่าปลาซื้อมาบ่ค่อยเห็นปานใดพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ปลาซื้อมาบ่ค่อยเห็นเห็นแต่อันปลาอยู่ในสระเห็นแต่ปลาเข็งปลาบ่ได้ซื้อ
แม่นปลาบ่ได้ซื้อป๊าดปลาหลายอยู่เดะเนาะเอาไปให้ฝั่งพู้นนำแหน่
หลายหลายหลาย เด้กูซีดไปอยู่นี่
เออๆ โอ้ซีดไปจะแม่นแห้งหลาย
ที่สุดก็แล้วกัน
อืมๆๆๆคือแล้วคือแล้ว ปีใหม่นี้ได้กินแน่นอนป๊าดพี่น้องปลา
ออนซ่อนป่าพี่น้อง
มันหลายอยู่เดะในกล้องอาจจะเห็นแหน่บ่เห็นแหน่แต่ตัวจริงมันหลายแรง
บ่เห็นเลยบ่
อือเห็นมันบ่อนอยู่มีกุ้งด้วยเหรอ
บัดนี้สิพามาเบิ่งบัดที่นี่สิพามาเบิ่งปลูกต้นไม้พี่น้องมาเบิ่งอันนี้
เออจริง เออ
มาดูต้นไม้ที่เราปลูกกัน อันนี้คือต้นมะม่วงต้นแรกใหญ่ละเด้
อืม
นี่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 
เริ่มใหญ่แล้ว
อันนี้ต้นแรกเริ่มใหญ่แล้วนี่มาเบิ่งต้นที่สองโอ้ยหญ้านี่กูจะเครื่อง <laughs> อันนี้ต้นที่สองต้นบักม่วงอันนี้ต้นน้อยแน่พี่น้องมันบ่ทันใหญ่
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นมันบ่ทันได้มีแบบว่างาออกมานะมันเป็นต้นแบบตรงซื่อดือเลย
เออ อันนี้ล่ะ
อันนี้ต้นต้นอิหยังก่อใบ
ละมุดมังคุดอิหยัง
อ๋อบักละมุด
เออ
อันนี้บักละมุดเดี๋ยวสิไปหาต้นมังคุดมาปลูกอยู่อยากรู้ว่ามันสิเกิดบ่อันนี้ต้นมะปรางอันนี้ต้นต้นมะปราง
อา ต้นมะปราง
เดี๋ยวไปเราไปดูอันนี้
เออ อันนี้คือ
ซิกเนเจอร์
ซิก
ต้นทุเรียน
ซิกก็คือหก
หกหก
<laughs>
หญ้าจนสูงกว่าต้นทุเรียน <laughs> อันนี้ต้นทุเรียน
อันนี้ต้นทุเรียนเหรอ เออ
บ่ตายเด้อออกดอกออกใบ
ปลูกตั้งแต่ อ่าเมษาเมษา
ปลูกได้หลายเดือนแล้วพี่น้อง
แต่เมษาเนาะ
แม่ตั้งแต่เมษา
เออเออ
นี่อันนี้ต้นทุเรียน
ทุเรียนก็ปลูกได้อยู่นะ
แม่นทุเรียนก็ปลูกได้เด้อพี่น้อง อันนี้ต้นต้นบักสีดา
เออ
ต้นบักสีดานี่มีหลายมีหลายพันธุ์สามต้นนี่คือสามแบบเลย
สีดาก็คือ อ๋อก็คือหมากฝรั่ง
อันนี้คือ หมากเม่า
มะเม่า
ภาษาไทยเขาเอิ่นอีหยัง
เขาเรียก
ลูกเม่า
ลูกเม่าเออ
<laughs>
ลูกเม่าก็คือลูกสกปรก
อ๋อลูกเม่า
ลูกเม่า
อันนั้น คนละอัน
<laughs> ว่าคนละเมา
อันนี้ก็อีกพันหนึ่งเด้อพี่น้องมันสิมีอันหนึงที่ว่าเป็นเนื้อแดง
เออ เออ
บ่รู้ว่าต้นใด บ่รู้ว่าต้นใดอันเนื้อแดง นี่ เหมือนมีความรู้สึกว่ามัน เขาเอิ้นอิหยังเกาะ มัน ใบมันแดงเพราะว่าเหมือนน้ำมันเยอะเกิน
อืม
คิดว่าใบมันเลยแดงอันนี้ก็ต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งพี่น้อง <coughs> เอามาปลูกสองต้น
ยังอยู่ทั้งสอง
ยังอยู่ทั้งสองต้นบ่ทันตายเด้อ
กำลังดีขึ้นเยอะๆเรื่อยๆ
แล้วก็ต้นบักนาว
ต้นมะ
มะนาวมีลูกแล้วนะ
เออออกลูกแล้ว
นี่ หน่วย ออกหลายหน่วยอยู่พี่น้องแล้วก็คุ เพราะว่ามัน มันบ่ทันได้
ตอนแรกเขาขุดสาก่อนเนาะ
สมบูรณ์ ตอนแรกเราก็ขุดสานี่ก่อนตอนแรกสามีแค่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไปฮอดหัน
เออสาเล็กๆแล้วก็บ่เลิก
สาน้อยๆ บัดทีนี้ก็เรียกขุดออกมาเขาจังขุดกายไปหันอีก
<laughs> เขาขุดไกลให้บ่เขาหวังดี
เออเขาจังขุดกายไปอีก
เขาหวังดีเด้
แล้วเอ๊ะเดี๋ยวถมเห็นบ่เป็นร่องลงมาน่ะ
อ่าเราจะมีโครงการอยู่หน้าแล้งนะครับคือหน้าแล้งเราจะขุดดินตรงนี้ขึ้นหมดเลย เราจะขุดดินจากฝั่งนู้นแล้วพี่น้องขึ้นมา
คิดว่าน่าสิได้ลอกอันนี้ล่ะ
อ่า
ลอกอันนี้แล้วเอามาใส่นี่
แม่น
ลอกให้มันต่ำลงเนาะ
แม่น
เอาขึ้นมาไว้ฝั่งนี้
ให้มันขังน้ำได้หลายๆ
แม่นให้มันได้ขังน้ำไว้
เพราะว่าที่มันสูง
เพราะว่าเราจะมี
โครงการ
โครงการที่จะทำอยู่
เออ
น่าจะเป็นจั่งซั้น
เขากระเหลืองเหรอ
<coughs> น่าจะได้ลอก ให้นี่ล่ะ
อืม
แค่ให้เดียวนี่ล่ะเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราสิ
ลอกขึ้นมา เออ
เพราะว่ามีความคิดว่าสิเฮ็ดอัน นี่แหละจะทำจะทำเหมือนบ่อเลี้ยงปลานะพี่น้องสิเฮ็ดแบบคือจั่งบ่อเลี้ยงปลาแล้วบัดทีนี้ก็อั่นเอา สิเจาะบาดาลบาดาลที่มันน้ำไหลตลอดแหมบาดาลอัน พลังงานแสงอาทิตย์แหมบาดาลอันนั้นน่ะ
เออ
นั่นแหละแล้วทีนี้ก็จะเปิดตลอด ก็สิเลี้ยงปลาใส่นี่แล้ว
ขุดอ้อม
แล้วก็หน้าหน้าตัวนี้นี่ที่เราเปิดน้ำใส่นี่เราก็ต้อง มีผลผลิตตลอดคือเราต้องปลูกข้าวตลอด
อืม อืม
หรือบ่ซั้นก็อาจสิเฮ็ดให้มันเป็น ข้าวนาปังไปเลยก็ได้
อืม
ก็วนแค่นี้มันก็บ่ได้อันนี้เดะเพราะว่าน้ำจั่งใดมันก็สูบลงซุมื้ออยู่แล้วเนาะ
แม่น
น้ำมันก็ต้องมีอยู่แล้วมันก็บ่ขาดอยู่แล้ว บัดนี้มื้อใดครึ้มฝนน้ำบ่ไหล
แล้วนี่ก็จะมีปลาประมาณหนึ่งพันพันตัวอย่างต่ำนะครับ แล้วก็มันสิมีนาอีกอยู่หม่องหนึ่งที่เฮาสิคิดว่าสิขอพ่อใหญ่เอาไปไว้ถ้าปลูกหอมกับปลูกบักพริก ให้ฝนให้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วก่อนเพราะมันเข้าไปยากช่วงนี้
มันเข้าไปบ่ได้เบิ่งข้าวก็งามเด้พี่น้อง
มันเลิก
อันนี้คือโซนนี้คือดำ
ข้าวสวยไง ดำเอา
ดำเอาเพราะว่า
มันบ่เกิด
ไถแล้วมันบ่เกิด เพราะว่าขุดจากสาขึ้นมา
อืม
บัดที่นี่ดินมันไหลลงไป
แม่น
ดินมันไหลลงแล้วบัดที่นี่เวลามันเขาเรียกอะไร มันเป็นเหมือนดินใหม่
อืม
ดินใหม่แล้วบัดที่นี่เวลาปลูกข้าวมันก็ยากเกิด เพราะว่าเฮาบ่ปกติถ้าเกิดว่ามันเป็นดินใหม่หรือการลอกอันนี้ขึ้นมา เราต้องเอาขี้ควายมาใส่
เออ
เอาขี้ควายมาใส่ให้มันเป็นปุ๋ยเป็นหยังให้มันดินเวลาปลูกข้าวปลูกหยัง
เออ มันเริ่มสวยแล้วแหละ มันได้แล้วแหละ แล้วเราจะขุดอีกอยู่
แล้วบัดที่นี่ก็เลยมาดำเอาเบิ่งดำงามเด้
อืม
งามกว่าส้มหวานพู้น <laughs> อีหลี
เออ แม่นนาเราเบิดเลยนะพี่น้อง
แม่นนาเฮาเบิดนี่ลอกนั่นลอกนั่นลอกพู้น
ล็อกพู้น แนมไปไกลๆพู้น
ลอกพู้นพู้น
แม่นเบิด
แม่นเบิดพี่น้อง อันนี้บ่แม่นทั้งข้างเลย <laughs> หญ้าก็พ่อใหญ่มาปลูกไว้
อืม อัน แม่นเรามาปลูกไว้ให้งัว อันนั้นก็ต้นยูยูคา
จักมันย้านดินทรุดหรืออิหยังบุ
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
นี่คือบ่ปลูกหม้องนี้ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องเขาขุดมาจะว่าฮอดพี่ฮอดพี่เลยเด้
เดี๋ยวมื้อใหม่สิพาพี่น้องไปเบิ่งตะไคร้ที่เราปลูกมื้อนั้นที่พี่น้องได้เบิ่งมื้อนั้นเริ่มเป็นแล้ว
เริ่มแตกหน่อแล้วออกใบออกอันนี้แล้ว
ออกใบแล้วเออ น้ำบ่ได้รดพอเทื่อ
น้ำบ่ได้ของว่าแต่ดินแห้งเคิงๆอยู่
อืม นั่นล่ะพี่น้อง อ่ามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมสิ่งที่เราสิเฮ็ดต่อไปในอนาคต เออบัดนี้คันปลาฮอดเวลาขายเราก็ต้องขายเด้อบาดเพราะว่าน้ำบ่มีตาสระ
น้ำบ่มีรูบ่มีอันตาบ่มีตาน้ำไหล
อืม บ่มีตาน้ำอืม
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่สูง
อืม
มันบ่ได้อยู่ลุ่มต่ำคือทางพู้น
ฮอดเมษาน้ำก็เบิดแล้ว อยู่นี่ เรื่องปลาก็บ่ได้แล้ว
แต่ถามว่าถามว่ามันสิมีน้ำขังบ่มันก็น่าจะมีน้ำขังแต่มันอาจจะขังตรงที่เราขุดที่มันลึกก็คือฝั่งนี้
มันมีขังแต่มันไม่เยอะเท่าไร ลึกๆเราก็สิเลี้ยงฝั่งที่มันลึก ได้อยู่ แต่ว่าหลังปีใหม่เราน่าจะได้สูบออกอยู่
บ่แต่ว่ามื้อนั้นน่ะมื้อนั้นนั่นน้ำมันไหลออกอยู่เดะ
แม่นบ่
มันมีน้ำไหลออกมาอยู่
แต่ว่าตาน้ำมันไม่ลึกไง ตาน้ำมันไม่เยอะ
ตาน้ำแต่มันบ่ได้ออกแบบรูใหญ่แหมมันค่อยซึมออก
น้ำมันบ่ค่อยมี มันสูง
มันสูงเกิน
มันเป็นพื้นที่สูงอะ ขนาดในนายังแทบจะบ่มีน้ำเลย
แม่นในนาก็แทบสิบ่มีน้ำตอนนี้เริ่มบกเบิดล่ะน้ำ
อืม
แต่ว่าดีข้าวมันเริ่มสุกล่ะ
เออ ข้าวเหลืองแล้ว
มันก็เลยบ่ว่าบ่เป็นหยัง
อีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้เกี่ยวแล้ว
ก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วข้าวเริ่มเหลืองคักแล้ว
อืม เริ่มเหลืองแล้วนะครับ
ทั้งขอบนี่ก็เริ่มสุกเริ่มแดง
ขอบคุณพี่น้องนะครับเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามนะครับผมพาเพลิน Official นะครับผมแล้วก็ติดตามพวกผมสองอ้ายน้อง
แล้วก็ช่อง
เสน่ห์อีสาน
เสน่ห์อีสาน
นะครับ
อันนี้คือเพจเด้อพี่น้อง
แม่นอันนี้เพจ
ช่อง YouTube พาเพลิน Official ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ตอนนี้ผู้ติดตามประมาณ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย คนนะครับ พี่น้องที่ตามให้ฮอดแสนเร็วเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิได้
สิได้โล่ติ
ฉลองความสำเร็จพร้อมกันนะครับ พี่น้องสำหรับผู้ใดที่ติดตามมาตั้งแต่แรกแรกเริ่มแต่ว่าฮอดตอนนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้
อืม สวัสดีครับ
อ